นุชสั่งของสต็อกสินค้ามานะคะ ตอนนี้สินค้ามาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา <laughs> หมาบาง เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันดีกว่า พอดีมีสองกล่องนะคะ เนี่ย สิบห้าวันของมาถึงแล้วนะจ๊ะ รอนานมาก เรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะคะ สิ่งแรกๆนะคะนะคะ ก็คือตัวนี้จ้า ทรีทเมนต์ม่วงนะคะสำหรับผมสีเทาโทนหม่นโทนบลอนด์นะคะ ผมสีเทาใช้ได้นะคะ แต่คือติดมือนิดนึงนะคะกรุณาใส่ถุงมือนะจ๊ะ นี่สั่งมาเนี่ยนะสองสี่หก แปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสี่ เฮ้ย นี่เต็มลัง ลังแรกจบไปลังที่สองมา เดี๋ยวค่อยดูบิลจำไม่ได้ว่าสั่งเท่าไหร่เพราะว่าสั่งไปสิบห้าวันเนี่ย จ้า จ้า ลังนี้มีอะไรบ้างว้ายแตก ตัวนี้เป็นฟูเอลนะคะ เป็นทรีทเมนต์สูตรเย็นผสมงานเคมีได้นะคะ กันแสบหนังหัวสำหรับใครที่ โกกโคนผมนะคะ ให้ลูกค้าแล้วลูกค้าแสบหนังหัวนะคะ ตัวนี้ใส่แค่ปลายช้อนชาหรือหนึ่งช้อนชาต่อเคมีหนึ่งหัวก็ได้นะคะ แต่ถ้าใส่แค่โคนผมก็ใส่แค่ปลายช้อนชาพอเพราะว่าเย็นมากๆนะคะ อันนี้คือ แตกนิดนึง แล้วก็ตัวนี้นะคะ เป็น ตัวล็อกลอนล็อกตรงนะคะ ใส่ตอนผมหมาดนะคะ ก่อนที่เราจะเซ็ตทรงผมนะคะ ได้ทั้งหนีบตรงแล้วก็ม้วนนะ สเปรย์ดอกตัวนี้นะคะ ความเงานะคะ แล้วก็ลื่นหอมมาก แล้วก็นี้ ได้ของครบไหม เดี๋ยวมาเช็คกันอีกทีหนึ่ง โอเค ก็ประมาณนี้นะครับแม่แม่ ชุบ ถ้าใครสนใจสั่งสินค้านะคะ ใต้โปรไฟล์ของนุชมีอยู่นะคะ สั่งในลิงก์ร้านได้เลยนะคะ เราแพ็คสินค้าส่งทุกวันนะคะ ใครสนใจสั่งได้เลยแม่ค้าพร้อมจัดส่งแน่นอนสต็อกของพร้อมจะส่งนะจ๊ะ เดี๋ยวเช็คของก่อนว่าได้ของครบหรือเปล่า เพราะว่ารอของนานมาก เพราะว่ามันเป็นการ pre-order นะคะ ถึงจะได้ราคาโปรโมชั่น ถ้าเราอยากได้ของเร็วๆ ราคาจะไม่ได้ราคาโปรโมชั่นมานะจ๊ะ โอเค bye bye เดี๋ยวเราจะนับของก่อนนะคะ อันนี้คือยังไม่ได้เอาของออกนะ นี่นะ นี่นะ ไม่มีอะไรเลยนะ อันนี้ฟูเอลนะคะ หนึ่ง สอง สวัสดีค่ะ ก็นับของเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือครบตามจำนวนที่สั่งนะจ๊ะ โอเค ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ ไปสั่งได้เลยนะคะ ที่แอปส้มนะคะ ลิงก์ร้านนุชอยู่ใต้โปรไฟล์นะจ๊ะ ยังไงก็ไปสั่งได้เลยนะคะ แม่ค้าจะส่งของทุกวันนะคะ โอเค วันนี้ก็ไปละ บ๊ายบาย